ท ซื้อเครื่องซักผ้าโอ้โหป้าแขนี่รวยเนาะ ซื้อเครื่องซักผ้า1,750อุ้ยไม่ใช่ 17,500 บาท ป้าแขซื้อเตารีด และตู้เย็นรวมกันราคาน้อยกว่าเครื่องซักผ้ากี่บาทนะ ป้า แข ซื้อ เตารีด และ ตู้ เย็น ราคา รวมกัน น้อยกว่า เครื่องซักผ้า กี่บาท ข้อนี้ถ้าเป็นเขียนประโยคสัญลักษณ์นี่ก็คือ นำ2ทำ 1,250 บาทบวกด้วย เนี่ยมาบวกกันในวงเล็บก็ในวงเล็บนะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวตั้งใช่ไหมคะคุณครูลองเขียนให้ดูนะ ข้อ3นะประโยคสัญลักษณ์ข้อ3นะคะ 17,500 อันเนี้ยมันต้องเยอะอยู่แล้วล่ะลบด้วย 1,250 บาทบวกด้วย 5,990 นี่คือประโยคสัญลักษณ์ของมัน สำหรับข้อ3นะคะ เอาเขียนลงไปเร็ว ส่วนข้อ2ใหญ่ จะมี3ข้อย่อยให้ไปทำเป็นการบ้าน ดีไหม ดีไหมคะ ก็คุณครูทำให้แล้วไงทั้ง3ข้อ นักเรียนก็ไปทำเองแค่นี้ ก็ไปตั้งโจทย์แบบนี้แหละเห็นตัวเลขแล้วก็ตั้งมาไม่ต้องไปดูไม่เกี่ยวกับข้างบนแล้วนะไม่เกี่ยวกับเตารีดพัดลมเตาหม้อหุงข้าวไฟฟ้า หรือว่า ตู้เย็นหรือว่าเครื่องซักผ้าไม่เกี่ยวกันนะข้อ2ก็คือข้อ2เขาจะให้แต่ตัวเลขมา นักเรียนก็ไปแต่งเอาเอง ฉันมีเงิน 45,000 490 บาท นะ พ่อให้อีกโอ้โหพ่อให้เยอะจังเลยนะเนี่ย พ่อให้ไปฝากเงินนะ พ่อให้ นำเงินไปออมอีกเอางี้ดีกว่า 54,510 บาทรวมแล้วฉันมีเงิน กี่บาทเอาไปฝากธนาคารออมสิน ถ้าข้อนี้ก็ประมาณว่า พ่อมีเงินเท่าไหร่คะ100,000 บาทเยอะไหมเนี่ย เยอะไหม เยอะไหมคะ100,000เนี่ย เยอะ นำไปทำรั้วบ้าน 99,500 บาท พ่อเหลือเงินกี่บาทอุ้ยทำไมง่ายจุงเบย ง่ายมากเลยอ่ะ พ่อได้รับเงินเดือนข้อ3นะสมมติข้อ3นะ พ่อได้รับเงินเดือน 39,600 บาทได้รับโบนัส 60,300 บาท พ่อ จ่ายให้คุณแม่นำเงินไปให้คุณแม่ 27,500 บาทพ่อเหลือเงินกี่บาทแบบนี้ ง่ายไหม เราดูตัวเลขแล้วเราก็แต่งตามตัวเลขไป ง่ายนิดเดียวไม่ใช่เรื่องยาก ใครที่ชอบลอกเพื่อนบ่อยๆนักเรียนก็จะทำข้อสอบไม่ได้เชื่อครูสิ นี่แหละมันจะมีผลตรงนี้แหละ อ้าวเก็บก่อนเดี๋ยวค่อยทำตอนท้ายถ้ามีเวลาเดี๋ยวคุณครูให้ทำต่อเอาหยิบสมุดฝึกคิดลองทำขึ้นมาค่ะ ฝึกคิดลองทำ คุณครูปลายทางวางไกลกังวลช่วยหลังจากที่ สอบเสร็จแล้วกรุณาถามคะแนนเด็กให้คุณครูด้วยนะคะว่าแต่ละคนได้ คนละกี่คะแนนอ้าวข้อที่1ตัดไปที่สไลด์ค่ะ มีอยู่10ข้อทดสอบ หลังเรียนหน่วยที่2 เอาละสิปลายทางบอกว่าหัวหินไฟดับหรือเปล่าไม่ดับนะคะคุณครูขา สัญญาณหาย ใครก็บอกสัญญาณหายไม่หายค่ะ ปกตินะคะคุณครูขา เอาละสิเอาละสิ สอบแล้วนะคะสอบแล้วเพียงอย่าให้เป็นอะไรเลยกำลังสอบ ระยองมาหรือยังคะระยองสัญญาณปกตินะคะ ต้นทางปกติค่ะ อ้าวเขียนข้อ1ถึงข้อ10แล้ว underline ไว้เลย อนุญาต ให้ ทดได้ ด้านหลังกระดาษ ใจหายแวบเลยวันนี้สอบด้วย พร้อมยัง ใครพร้อมแล้ว show your hand please โอ้ หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงปรบมือพลัน หยิบดินสอนะบัตรนาวข้อที่1มาแล้ว ตั้งใจนะคะไม่ให้คุยกันใครคุยกัน อย่าให้คุณครูพูดเสียงดังสิคะ ครูเจ็บคอมากเลยเนี่ย ใช่ ต่อมน้ำเหลืองยังโตอยู่เลยเนี่ยคำไปก็ยังไม่ลด3 เซนก็ยังเหลือ3 เซน ต้องไปหาหมออีกรอบแล้วมั้งเนี่ย เพราะนักเรียนนี่แหละ ทำให้ครูต้องพูดมาก ที่จริงหมอให้ครูหยุดนะเนี่ย หยุดพักเลย 2-3 วันเพราะว่า เดี๋ยวมันโตมันจะไม่ยอมนั่น ครูห่วงนักเรียนไงครูก็ต้องมา ลุยเลย สอบพอดีเก็บคะแนนด้วย ปลายทางวางไกลกังวลด้วยนะคะเก็บคะแนนด้วย ตั้งใจเรียนนะคะไม่ให้คุยกันปลายทางมีใครคุยกันไหมคะ ใจหายแวบเลยสัญญาณไปหายไปช่วงหนึ่งเนี่ย คุณครูอนุญาต ให้ทดได้หน้านี้หน้าว่างๆอ่ะทดไปเลยครูไม่ว่าทดไปเลย คุณครูจะได้เห็นด้วยว่าอ๋อนี่คิดจริงนะเนี่ยไม่ได้ลอกเพื่อนนะเนี่ยมองเฉยๆแล้วหนูจะรู้เหรอคะถ้าหนูไม่ตั้งอ่ะ เออ ฮะ เป็นอะไรนะ ทำไมอ่ะ แบบลักไก่อะเหรอ พวกนี้ชอบลักไก่ระวังเหอะพลาดมาแล้วอย่ามาว่าครูนะ เขาทำยังไงแม่ลักไก่ของเขาอ่ะเขาก็เอาหลักหน่วยบวกหลักหน่วย5 บวก 1ได้6ใช่ไหม แล้วถ้าเจอข้อสอบที่มันยากๆจะทำไง5 บวก 1ได้6ปรากฏว่ามีอยู่2ข้อได้6เนี่ย หลักหน่วย ต่อไปก็หลัก10 1บวกด้วย8ก็จะเป็น9อ้าว9หลัก10เหมือนกัน9แล้ว หลักร้อย6บวกด้วย2เป็นเท่าไหร่อ่ะ เจออย่างข้อถูก <laughs> นี่คือพวกลักไก่ไง ลักไก่คือพวกที่เรียนเก่งอ้าวแต่ถ้าเป็นในแนวกระจายเนี่ยเขาก็จะงงเหมือนกัน อ้าวเรียบร้อยหรือยังลูก เรียบร้อยแล้วไปข้อที่2เลยเอาละไปดูกันเอาเอง ข้อที่2ไม่คุยค่ะ แมงโมเยอะ คุยอะไร